Samsung Galaxy เอ็ม สิบห้า เปิดตัวแบบเงียบๆ อัปเกรดในเรื่องของหน้าจอเป็น OLED เพิ่มกล้อง Ultrawide และแบตเตอรี่ใหญ่ถึง หกพัน มิลลิแอมป์ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน วันนี้นะคะจะมาคุยถึงโทรศัพท์มือถือ Samsung ในรุ่นของ M Series อย่าง Galaxy เอ็ม สิบห้า ล่าสุดนะครับมีการเปิดตัวแบบเงียบๆในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อย โดยรุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง มาดูรายละเอียดกันนะครับ Galaxy เอ็ม สิบสี่ มีการพัฒนาต่อยอดมาจากรุ่นก่อนหน้าก็คือ M ขออภัย เอ็ม สิบห้า ต่อยอดมาจาก เอ็ม สิบสี่ โอเค โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าจอเนี่ยที่ตอนแรกเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ในรุ่นก่อนนะครับ เป็น OLED แล้วเรียกได้ว่ามาเต็มมากขึ้น ขนาดหน้าจอ หกจุดห้า นิ้วให้ความละเอียด Full เอช ดี Plus มีอัตรา refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ เรียกได้ว่าหน้าจอดีขึ้น คมชัดขึ้น แสดงสีสันได้ดีมากยิ่งขึ้น ชิปเซตที่ให้มาในตัวนี้ก็คือ MediaTek Dimensity หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ Plus พร้อมกับ แรม สี่ กิก หน่วยความจำรอมในตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card เพิ่มได้นะครับ แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์ จุใจตามสไตล์ M Series การชาร์จที่เร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ โดยทำงานอยู่บนระบบ Android สิบสี่ ในส่วนของกล้องนะครับ ด้านหลังมี สาม ตัวเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide ห้า ล้าน Macro สอง ล้านพิกเซล และกล้องหน้า สิบสาม ล้านพิกเซล Samsung Galaxy เอ็ม สิบห้า มี สาม สีครับ ได้แก่สี Dark Blue สี Light Blue แล้วก็สี Gray นะครับ ในส่วนของราคาและกำหนดการวางจำหน่ายเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งเรียกได้ว่าเร็วๆนี้เนี่ยคงได้ทราบกันอย่างแน่นอนนะครับ ถือว่าน่าสนใจแต่เอ๊ะหน้าจอเนี่ยมีการอัปเกรดเป็น OLED แล้วราคาจะอัปเกรดด้วยหรือเปล่าก็มารอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย